สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าว
เล่าหุ้นครับผม
แหมอี พี นี้ผมต้องบอกว่าตั้งแต่หลังเลือกตั้งมา โอ้โห ตลาดหุ้นไทย โดยเฉพาะ IPO นี่แบบย่ำแย่ทุกตัวเลย
โอ้โหต้องบอก
นั่งกุมขมับอยู่แบบตาเป็นแพนด้าเลย
โอ้ ยเกิดอะไรขึ้น อา เอฟ เอ บอกว่าดีคนขายบอกโอ้เลิศ
ใช่ เออ
ธุรกิจดีหมดแต่เข้ามาเฟล
ไอ้ตัวจกตาเหรอ
ไม่รู้ใครจกตาใครกันแน่นะเรียกว่าแต่ที่แน่นะโอ้คนเล่นหุ้นนี้แบบว่า
เออเออ
แหม่ขาดทุน
โอ้บอบช้ำนะ
บอบช้ำหัวใจสลายในดวงจิตเลย
อืม
มีน้อยตัวที่แบบ success
ใช่
อ่ะโดยรวมคือ พังกันหมด
พัง
บางตัวเข้ามาบอกโอ้ยกำไรธุรกิจดีนะ
เออบอกเปิดมาอย่างสวยหรู
เปิดงบมาแม่เจ้า
โอ้โห
กำไร drop หายวูบเฮ้ยตกลงมันเอาของเน่าเข้าตลาดหรือมันทำอะไรกันแน่เอฟเอ
อะไรรถ เออ เออนั่นน่ะสิใช่ เอฟเอทำอะไร
นะตอน
เอฟ เอ ทำอะไรอยู่
เออทำอะไรอยู่ตอนนี้ได้อยู่กับ
เออ
เอฟ เอ มือทองอีกหนึ่งคน คุณสมศักดิ์เจียมไม่ไม่ใช่สมศักดิ์
ใช่
APM สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ที่เมื่อกี้พูดผมว่า
รับก็ได้ไม่รับก็ได้
อ่านะแม่อยู่ในวงการมานานผมเชื่อว่านะต้องบอกเลยว่าเราวิเคราะห์ยังไงที่แบบว่าแหมบ้องบอกว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
IPO เข้ามาเนี่ยไม่ success เพราะอะไร
ผมผมให้ มุมมองในส่วนตัว ผมคิดว่าการจะ success ไม่ success เนี่ยมันก็จะมีอยู่ สองสาม ปัจจัยนะ
อืม
อย่างเมื่อกี้ที่พี่ม้าบอกก็คือว่าหนึ่ง เรื่องของ กิจการมันต้องดี
ครับผม
นะครับธุรกิจต้องน่าสนใจก่อนกิจการดีมีการเติบโตมีความน่าสนใจ
อืม
การนำเสนอข้อมูลมันก็ควรจะต้องนำเสนอในสิ่งที่เป็น fact
ครับ
เป็นสิ่งที่ควรจะเป็นนะเรื่องที่สองคือการกำหนดราคา
อ่า
นะครับการกำหนดราคาการ
หัวกันหรือเปล่าหัวกันหรือเปล่า
ตกลงใครอยากได้ราคาเท่าไหร่
ไม่รู้ ไม่รู้
เออเออ
เอฟ เออยากได้เท่าไหร่เจ้าของอยากได้เท่าไหร่
เออใช่
ก็มันมันก็จะสืบเนื่องวัตถุประสงค์การระดมทุนของแต่ละบริษัทไม่เหมือนกันนะครับการ
เออ
แคร์กับไม่แคร์ในชื่อเสียง ในวงตระกูลก็จะไม่เท่ากันนะครับไม่เท่ากันอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นการกำหนดราคามันก็จะตอบโจทย์วัตถุประสงค์ของของ issuer แหละ
อืม
นะครับแล้วเราก็ต้องเข้าใจปัจจัยว่า กลไกการกำหนดราคาเนี่ย ถ้าโดยสัญญาเองเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของระหว่าง underwriter กับ issuer หรือผู้รับประกันการจำหน่ายกับผู้ออกหลักทรัพย์ใช่ไหม
อืม
ซึ่งสองฝ่ายเนี้ย underwriter อาจจะเป็น เอฟ เอ หรืออาจจะไม่ใช่ เอฟ เอ ก็ได้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นสองฝ่ายเนี้ย
อ่า
ก็ต้องมานั่งดูว่าอำนาจต่อรองในแต่ละสถานการณ์อยู่ที่ใคร
ครับผม
นะครับเวลาต่อรองแล้วก็เป็นเรื่องการเจรจาต่อรองเพราะฉะนั้นการกำหนดราคาโดยพื้นผมคิดว่ามันต้องต้อง ประเมินแบบ conservative ระดับหนึ่งในแง่ของการประเมินราคายุติธรรมหรือราคาแฟร์นะครับคำว่า conservative ระดับหนึ่งก็คือ บางเคสอาจจะมีการกำหนดราคามาล่วงหน้าหรือเป็นราคาในใจหรือราคาในสถานการณ์ที่ปกติแต่เวลามาขายในสถานการณ์ไม่ปกติมันต้องให้ส่วนลดเพิ่มขึ้น
อืม อืม
นะครับให้ buffer กับผู้ลงทุนเพิ่มขึ้นอันนี้ก็คือเรื่องที่สองเรื่องที่สามก็คือเรื่องของการจัดสรรหุ้น นะครับ ก็เป็น factor หนึ่งที่สำคัญเลยในการจัดสรรหุ้นถ้าเราจัดสรรหุ้นกระจุกตัวก็จัดจัดสรรหุ้นแบบมีพรรคมีพวกความเสี่ยงก็จะสูงนะครับเสี่ยงสูงหมายถึงว่าขึ้นไปก็สูง
อืม
ตกลงมาก็ตกแบบจากที่สูงเพราะฉะนั้น
อืม อืม
อืม
ภาพมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับในสามส่วนครับ
อืมงั้นต้องบอกว่าช่วงที่เหลือของปีนี้โอ้โห IPO แบบว่าจอกันแบบว่าอื้อหือเยอะมาก
ผมคิดว่าจำนวน IPO เยอะแน่นอนเพราะว่า ทราบกันดีอยู่แล้ว หนีเกณฑ์กำไรบ้างหลุดจากภาวะโควิดมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีการเร่งในการที่จะ
อืม
filing แล้วก็เสนอขายหุ้นจำนวนที่ อยู่ใน pipeline ที่อยู่บนการพิจารณาของสำนักงานกลตทั้งอนุญาตแล้วแล้วยังไม่อนุญาตรวมๆแล้วเกือบห้าสิบบริษัท
อืม
นะครับซึ่งในห้าสิบบริษัทเนี่ยก็มีบางส่วนที่อาจจะเลื่อนการขายไปละ
ครับผม
นะครับโดยเฉพาะดีลที่มีขนาดใหญ่นะครับบางดีลอาจจะผลประกอบการไม่เป็นไปอย่างที่คาดก็อาจจะไม่เข้าเกณฑ์ก็เลื่อนการขายก็มีอยู่จำนวนหนึ่งส่วนที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าถามว่าเลือกยังไงก็ต้องบอกว่านักลงทุนก็ต้อง selective นะครับ
อืม
selective จากจากอะไรบ้างก็หนึ่ง ศึกษาข้อมูลนะครับสองก็คือ ผู้ที่มาเป็นสปอนเซอร์ผู้ที่นำพาเข้ามาเนี่ย ก็ต้องดูประวัติดูประสบการณ์
โอ้ดู record ว่าไง
ดู record นิดนึงคือผมคิดว่าหุ้นก็มีนิสัยนะ
อืม
บางทีก็เป็นนิสัยเจ้าของนิสัยของสปอนเซอร์มันก็จะถูกฝังอยู่ในหุ้นนั่นแหละครับหลักสำคัญในแง่ของเชิงการค้า
อืม
เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กอะเครดิตอะเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
นะชื่อเสียงเครดิตเป็นเรื่องสำคัญการรักษาเครดิตเนี่ย ยามดีเขาก็จะไม่เอาเปรียบยามไม่ดีเขาก็จะรับผิดชอบผมคิดว่านี้สำคัญมันไม่มีหรอกหุ้นที่เติบโตตลอดนะพูดว่าฉันจะโตตลอดเริ่มด้วยประโยคนี้ผมว่าความเชื่อถือมันก็ลดละแต่มันอยู่ที่ว่ายามดีอ่ะคุณจะแบ่ง
อืม
ยังไงยามไม่ดีคุณจะรับผิดชอบยังไงผมว่านี่คือเรื่องที่สำคัญครับ
อืมแหมพูดถึงนักกระจุกตัว
อืม
นะ เอ พี เอ็ม ก็ต้องมีของแหละ
ใช่ต้องมีบ้าง
เออเห็นว่ากำลังรถชงรถโชว์อยู่
เยอะแยะไปหมด
อ่ะ
ก็ต้องไปศึกษาข้อมูลนะครับศึกษาข้อมูลแล้วก็ดูว่าใครนำเสนออยู่นะครับอันนั้นคือส่วนหนึ่งส่วนเรื่องของการนำเสนอข้อมูลที่ APM ถือว่าเป็น เป็น งานหลักและเป็นงานสำคัญทั้งๆที่จริงๆมันมันไม่ได้เป็นหน้าที่ที่บังคับว่า เอฟ เอ ต้องทำนะครับแต่ว่า ถ้าใครที่ติดตามผลงานเราเราก็จะรู้ว่า APM เราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาเป็นสิบปีละหลายสิบปี
อืม
นะครับ เเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แก้ปัญหา pain point เรื่องการกระจุกตัวนะครับเพราะการนำเสนอข้อมูลให้มันกว้าง การขยาย ความรู้ความเข้าใจในตัวหุ้นที่กว้างก็จะทำให้มันเกิดการ check and balance เกิดการสมดุล
อืม
เกิด demand
ครับผม
นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งกลไก กลไกแบบรายใหญ่กลไกเจ้ามือกลไกพวกนี้มันก็จะไม่ต้องไปพึ่งพาเพราะว่ามันถูกการสร้างโมเมนตัมจากการ กระจายหุ้นด้วยแล้วก็กระจายความรู้ความเข้าใจในตัวหุ้นด้วยครับ
ต้องเห็นว่าที่ผ่านมา APM เป็นเจ้าเดียวหรือเจ้าแรกๆที่รถโทรแบบครบทุกจังหวัดทุกภาคเลยนะ
โอ้โหแบบว่า
ครับ
เขาบอกว่ารถโชว์บ้าเลือดอ้าวเห็นว่าล่าสุดมาเราปิดฉากรถโชว์ไปแล้วหนึ่งที่นะอะไรเจ
ครับ
ครับ
เจปาร์คเจปาร์คเนาะ
เจปาร์คเจปาร์คก็ไปโรดโชว์มาวันนี้
เออ
เป็นจังหวัดที่แปดที่ตลาดหลักทรัพย์กรุงเทพมหานครนะครับก็ไปมาเจ็ดจังหวัดถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีก็เริ่มอีกตัวนึงแล้วครับออนซิลินนะครับ
อืม อ๋อออนเซริน
ออนซิลินก็จะไปโรดโชว์ทั้งหมดสิบห้าจังหวัดนะครับซึ่ง
โอ้โห
ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งกลับมาจากที่สิงคโปร์แล้วก็ฮ่องกงนะครับไป โรดโชว์ให้กับกองทุนที่เป็น private fund สามสิบ กองทุนผมคิดว่าเรื่องปัจจัยพวกนี้สำคัญในแง่ของการที่เราจะสร้าง demand ให้กับหุ้นเนาะแล้วก็การที่เราพาผู้บริหารพา issuer ไปพบนักลงทุน ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับผม
จะทำให้ issuer รับผิดชอบและเห็นความสำคัญกับผู้ลงทุนเวลากำหนดราคาเวลาจะ นำเสนอข้อมูลอะไรก็จะระมัดระวังขึ้นนะครับเพราะว่าการที่สัมภาษณ์อย่างเดียวก็อาจจะพูดอะไรก็ได้
ไม่ได้
นะครับพูดอะไรก็ได้เพราะว่าไม่ต้องดูแววตาของนักลงทุนแต่ถ้าเกิดได้ไปสัมผัสสัมผัสมือภาษากายกับนักลงทุนน่ะ
ภาษากายอ่า
อ๋อ
อ่ามันจะทำให้เขาจะรู้สึกว่าต้อง ให้ความสำคัญแล้วก็รับผิดชอบกับผู้ลงทุนมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ที่ที่ จากประสบการณ์ใน พี เอ็ม คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญผู้บริหารหลายท่านเนี่ย พูดเลยครับว่าเรื่องการไปนำเสนอข้อมูลเป็นเป็นเป็นคีย์อันหนึ่งที่สำคัญครับที่สำคัญ
อืม
ครับ
นะคิดว่าสองตัวเนาะทั้งเจปาร์คเองนะทั้งไอ
อืม
ครับ
ออนซิลินใช่ไหม
จริงๆเสร็จจากออนซิลินมีตัวที่สามนะครับก็กำหนดตารางไว้ละในช่วง ออนซิลินจะเริ่มวันที่หกนะครับถึงประมาณช่วง ก่อน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ
ครับผม
แล้วก็หลังจากนั้นต่อเลยวันรุ่งขึ้นเลยก็ไปเทเลไบต์นะครับ
อืม
อีกประมาณน่าจะอยู่สักประมาณ สิบถึงสิบสอง จังหวัด
อืม
นะครับก็ ทัวร์นาเมนต์วนเวียนไปเยี่ยมเยี่ยมเยียนนักลงทุนให้กำลังใจกับนักลงทุนด้วยนะครับแล้วก็นำ Product นำหุ้นไปนำเสนอกับตัว
อืม
ก็น่าจะทำให้นักลงทุนจะเลือกเป็นระดับต้นๆ ตอนนี้ทำแผนอยู่ก็จะอาจจะเป็นโรดโชว์สองตัวพร้อมกันนะครับสองตัวพร้อมกันถัดจากเทราไบต์นะครับ
อืม
ก็จะอาจจะมีทั้ง Asian Palm Oil กับ Force อี เอ็ม เอส นะครับ ซึ่งเป็นบริษัท tech ขนาดใหญ่อันหนึ่งที่เป็นบริษัทลูกของ Force Holding ภาพรวมก็มีอานิสงส์นิดนึง ก็พอจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับ ยังไงก็ดีขึ้นนะครับแต่จะดีอย่างที่นักลงทุน
อืม
เคยคุ้นเคยหรือคาดหวังหรือเปล่า อันนี้อันนี้อันนี้ตอบลำบาก แต่ถามว่ามันดีกว่าในช่วง สาม เดือน หก เดือนที่ผ่านมาไหมเนี่ยผมบอกว่ามันดีขึ้นจริงๆนะครับ เพราะว่าบังเอิญเราได้ไปโรดโชว์ในช่วง ช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะก็เป็นช่วงที่จัดตั้งรัฐบาลพอดีนะครับ ก็เห็น feeling แล้วก็จะสังเกตว่าหุ้น หนึ่ง หรือ สอง ตัวที่เพิ่งเข้าไปซื้อขายก่อนหน้านี้ก็ถือว่าถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ volume การซื้อขาย ที่ตอบรับมาอย่างน้อย index ไม่ได้ขยับมากนัก แต่ volume การซื้อขายก็ขึ้นมาเกือบเท่าตัวจากที่ช่วงซึมๆนะ เพราะว่าผมคิดว่ามูลค่าการซื้อขายเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญทีเดียวที่ทำให้หุ้น IPO จะได้รับการตอบรับหรือว่าได้รับความสนใจหรือเปล่าครับ
อืมอ่ะผมว่า คุณคิมมีอะไรฝากไปถึงคนจองซื้อหรือว่านักลงทุนนี้ว่าเขาจะเลือกยังไงนะ
อืม
หุ้น IPO แล้วแบบว่าซื้อไปแล้วเนี่ยคือแบบว่าไม่ผิดหวังอย่างน้อยอาจจะไม่ success หรือ success นะแต่ว่าเฮ้ยพื้นฐานดีอะกำไรมาตามนัด
ครับ
พี่คิมบอกว่าให้ discount เยอะเลย
ใช่ <laughs> ไม่หรอกคือคือส่วนลดเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าลดจริงลดไม่จริงอันเนี้ยนักลงทุนต้องดูนะครับว่าส่วนลดที่ให้เนี่ยมันให้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ แล้วก็ ในก่อนหน้านี้เนี่ย IPO ลำบากนิดนึงเนื่องจากว่า ราคาหุ้นในตลาดมันมันถูกอะนะครับมันลดลงไปเยอะ
อืม
มันก็เลยทำให้ หุ้นที่ IPO แล้วคุณไม่ได้ให้ส่วนลดที่มันไปเทียบเคียงกับบริษัทที่เทรดในตลาดอ่ะ มันก็ความน่าสนใจมันก็ลดลงนะครับ ตอนนี้ราคาหุ้นในตลาดขยับขึ้นมานะครับ ปัจจัยรวมๆดีขึ้น ผมก็คิดว่าในส่วนของ IPO ก็คงจะดีขึ้น แต่ถ้าให้มุมมองกับนักลงทุนก็คือว่าจำนวนมันเยอะนะครับจำนวนหุ้น IPO ที่เสนอขาย ผมเข้าใจว่า อาจจะรายวันรายรายสองวันเลยนะเพราะฉะนั้นการที่นักลงทุนจะซื้อตัวนี้ขายตัวนู้นขายวนไปผมว่าอันนี้
อืม
อาจจะ เหมือน ไปมาลงทุนหมุนไปสิบตัวกลับมาติดลบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมผมคำแนะนำผมก็คิดว่าเอ้ยเราไม่จำเป็นต้องลงทุนทุกตัวนะครับ แต่เราควรจะเลือกตัวที่เราเรารู้จัก
อืม อืม
ตัวที่เราเข้าใจธุรกิจ
ครับ
แล้วก็เรามีความรู้ในการวิเคราะห์ธุรกิจนั้นอ่ะหมายถึงว่าเคยลงทุนมีหุ้นตัวอื่นที่มาเปรียบเทียบเนี่ยผมคิดว่ามันเป็น ตัวป้องกันนะครับที่ทำให้เรา เอ่ออ่านออกว่าราคาที่เราลงทุนเนี่ยมันเป็นราคาที่ มีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนอันนี้คือในมุมมองที่อยากแนะนำผู้ลงทุนครับ
อืมโอ้โหนี่คือมุมมองคุณสมศักดิ์ APM นะต้องบอกเลยว่าแม่คมกริบเลยนะ
อืม
นะเรียกว่ารายการคุยข่าวเล่าหุ้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า มาอะไรนะมานำเสนอมามาถามถามแทนใจ
นำเสนอ
investor
เออแทนใจใช่ใช่ใช่
ถามแทนใจเลยว่าโอ้โหเขาเจ็บรวดร้าวมากนะครับเรียกว่าไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ ShakeHoon ด้วยนะครับผม
นะครับก็หุ้นอินไซด์ครับ
ครับผมเราทั้งสามคนต้องขอตัวอำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ